อดีตแฟนไมเคิล พูพาร์ตเผยความจริงอีกมุม ปัดเป็นต้นเหตุทำคิดสั้น จากกรณีไมเคิล พูพาร์ตอดีตดารานายแบบลูกครึ่งชื่อดังยุค 90 ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองคาห้องนอน สาเหตุมาจากปัญหาเรื่องสุขภาพ เนื่องจากผู้ตายมีโรคประจำตัวกล้ามเนื้ออ่อนแรง และเป็นภาวะซึมเศร้า โดยเบื้องต้นทางครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตแต่อย่างใด แต่ก็มีกระแสหนึ่งกล่าวว่าไมเคิลเสียใจจากการเลิกลากับอดีตคนรักที่คบกันมานานกว่า 20 ปี จนทำให้คิดสั้น โดยล่าสุดคุณเอ็มหรือคุณแพรอดีตแฟนของไมเคิล พูพาร์ตที่คบหามานานกว่า 20 ปี เปิดใจว่าอารมณ์ของพี่ไมเคิลช่วงหลังๆ มักจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงตนบอกให้กลับไปหาแม่เพื่อรักษาที่กรุงเทพ เพราะก่อนหน้านี้ 3 ปีก็เคยทะเลาะกันบ่อย ลูกสาวของตนก็อยู่ในเหตุการณ์เสมอ ตอนแรกคิดว่าอาการป่วยของไมเคิลจะหายใน 2 ปี แต่ก็ยังไม่หาย เขาไปรักษาตัวอยู่กับแม่เขาได้ไม่นาน ก็แอบกลับมาที่เชียงใหม่ เป็นแบบนี้อยู่ 3 รอบ ตลอดระยะเวลาที่อยู่กับเขา เขาก็เคยบ่นว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่ อยากฆ่าตัวตาย ตนก็สงสัยว่าอยู่ด้วยกันปกติแต่จู่ๆมาคิดแบบนี้ โดยไมเคิลเป็นคนบอกเลิกคุณแพรเอง นับเวลาวันบอกเลิกเป็นเวลา 4-5 เดือนแล้ว แต่หลังๆไมเคิลขอกลับมาอยู่ด้วย ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ ทั้งนี้ครั้งล่าสุดที่ทำให้พวกตนเลิกกัน จริงๆตนไม่อยากพูด เพราะอยากให้เกียรติผู้ที่เสียชีวิต เพราะไม่รู้ว่าอารมณ์ตอนนั้นเขาคิดอะไรอยู่ แต่ในเมื่อเขาบอกเลิกตน ตนก็ออกมา แต่วันที่ออกมาจากกัน เขาก็โทรศัพท์มาหาเสมอ ตนก็รับสายบ้าง เพราะต้องทำงาน แต่หลังๆมานี้เขามักจะพูดไม่รู้เรื่อง แต่ตนก็คุยกับเขา เพราะเขาบอกว่าอยากได้กำลังใจ แต่หากจะขนของมาอยู่ด้วยกัน ตนไม่กลับไปแล้ว เพราะเลิกกันแล้ว อีกหนึ่งเหตุผลที่กลับมาอยู่ด้วยกันไม่ได้ ตอนนี้ตนทำงานและทำบริษัท รวมถึงจะต้องดูแลลูก ไหนจะเรื่องขนย้ายของไปมาอีก จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีหลายคนคิดว่าตนเป็นคนต้นเหตุที่ทำให้พี่ไมเคิลคิดสั้น ตนอยากจะบอกสังคมว่าเรื่องในครอบครัวเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจปลิดชีพ เขาพยายามจะโทรมาลา โดยได้โทรไปหาป้าเพื่อให้ป้ามาบอกต่อ เพราะเราไม่ได้รับโทรศัพท์เขาเลย คำพูดที่เขาลาคือ หากเขาเป็นอะไรไปให้ทำบุญให้เขาด้วย เราก็ตอบกลับไปว่าอย่าทำแบบนั้นนะ อีกไม่กี่วันเรากับลูกจะกลับไปกรุงเทพแล้ว แต่จะไปในฐานะพี่น้อง และก่อนวันที่เขาเสียชีวิต เย็นวันที่ 15 มกราคม 65 เขาก็โทรมาคุยกันถึงประมาณ 4 ทุ่ม เขาก็อาละวาด และต่อจากนั้นเขาก็ส่งคลิปเสียงมาเป็น 10 เสียง ช่วงเวลา 5 ทุ่มจะเที่ยงคืน ก็ส่งคลิปเสียงมาเป็นคลิปสุดท้าย คุณแพรน้ำฝนกล่าว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ